ในชีวิตประจำวัน เรามักใช้เวลารีบเร่งไป โดยไม่เคยหยุดคิด การตั้งคำถามกับตัวเองเป็นวิธีธรรมะง่ายๆ ที่ช่วยให้เราได้ทบทวนและเข้าใจชีวิตมากขึ้น ตัวอย่างคำถามที่ควรถามเช่น ฉันกำลังทำอะไร และเพราะเหตุใด ฉันมีความสุขในการทำนั้นหรือไม่ สิ่งที่ฉันทำมีประโยชน์ หรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือเปล่า อะไรคือความจริงที่ฉันกำลังมองข้าม การถามตัวเองเช่นนี้ช่วยให้เกิดความตระหนักรู้และสติปัญญาที่จะนำไปสู่การปล่อยวางและการดับทุกข์ การตั้งคำถามไม่ใช่เพียงแค่การสงสัย แต่เป็นการเปิดใจรับรู้อย่างลึกซึ้งกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ทำให้เราได้เข้าใจตัวเองและสิ่งรอบตัวมากขึ้น การฝึกตั้งคำถามกับตัวเอง เป็นการฝึกสติและสมาธิที่เห็นผลเร็ว แม้เพียง3 นาที เราก็สามารถพบกับความสงบและความจริงแท้ในใจได้ หลักธรรมนี้สะท้อนคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เน้นการรู้แจ้งด้วยตนเอง ผ่านการตั้งใจพิจารณา และรู้เท่าทันความคิดหรือความรู้สึกภายในตัวเอง สุดท้ายแล้ว การตั้งคำถามกับตัวเอง เป็นการเดินทางเล็กๆ ที่นำไปสู่การตื่นรู้และความสุขแท้ในชีวิต